สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยค่ะ ธาตุดิน โอ้ ในช่วงนี้คุณมี เอ่อ ไฟในการทำงานนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในความคิดของคุณ คนที่สมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณด้วยในเรื่องของงาน อืม ช่วงนี้นะคะเหมือนกับ พลังงานของคุณมีความโดดเด่น เรื่องงานก็มีความมั่นคงนะคะ มีความน่าเชื่อถือ มีคนให้เกียรติให้ความเคารพคุณนะคะ ศรัทธาในความเป็นคุณน่ะ อ่า แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศหรือไปที่ไกลๆก็ได้นะคะ เอ่อ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มีไฟที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะนะ เออ ในเรื่องของความรักเนี่ย นกรู้สึกว่าพลังงานของคุณมีความผิดหวังเกิดขึ้น แต่เป็น เป็นความผิดหวังเสียใจที่คุณไม่ได้ยึดติดกับมันแล้วอะ อ่า ประมาณนั้นนะ มาดูซิ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับภาษาก็ได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร มาดูสิคะว่าคนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อืม อืม เขาก็รักคุณนะ เกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีเรื่องของระยะทาง ระยะห่างนะคะ เออ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนาะ เนี่ยเขารักคุณนะ รักคุณแล้วก็ยังอยากที่จะเรียนรู้ความรักครั้งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวคุณเองเหมือนอยากจะปล่อยแล้วหรือเปล่า อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขาคาดเดาคุณไม่ออกด้วยนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่คุณอะยังสำคัญสำหรับคนรักของคุณเสมอนะคะเนี่ย อืม เขารักคุณอยู่นะคะ ยัง ยังยึดติดอยู่กับคุณ ยัง ไม่ไปไหนจากคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอาจจะแบบว่าเงียบนิ่งกันไปแล้วก็ได้นะ ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณเองอ่ะอาจจะพร้อมที่จะ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยอ่ะ แต่เขาเนี่ย เขายังสนใจคุณ เขายังรักคุณนะคะ อืม มาดูซิเป็นยังไงคะ เขาจะทำยังไงต่อนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ ถ้าเกิดคุณมี ปัญหามีประเด็นกันไปนะคะ คนคนนี้เขาก็ ยังรักคุณน่ะ จะกลับมาง้อคือคุณขอคืนดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณก็ยังสำคัญต่อเขามากๆเลยอ่ะ เขายัง move on จากคุณไม่ได้นะคะ ส่องคุณด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่ อาจจะชอบความสมถะนะคะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่เสมอเนี่ย นะ เขายังมีคุณอยู่เต็มหัวใจนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเข้าหาคุณ คุณยังเป็นคนที่เขารัก คุณยังเป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะ ยังมีผลต่อใจเขามากๆเลยอะ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะเนี่ย The Fool การเดินทางหรือการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยเขาจะเข้าหาคุณนะ คุณอาจจะไม่ได้คุยกันนะ เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีปัญหากันไปหรือเปล่าอะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาง้อคุณน่ะ คุณอาจจะเสียใจเสียความรู้สึกกับเขามาเยอะเหมือนกันนะ จนคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะปล่อยแล้วอะ เออ แต่เขาอะจะเข้าหาคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎได้นะ เป็นนักเดินทาง เป็นวิศวกร เป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนไกล ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวนะคะ สายสุขภาพก็ได้นะ หรือคนที่แบบชอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เขาจะเข้าหาคุณ มาดูสิคะแล้ว แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ แนวโน้มความรักของคุณ ธาตุดิน นกรู้สึกว่ายังมีการได้พูดได้คุยได้สานต่อความรักครั้งนี้อยู่นะ เป็นความรู้สึกที่ ยังไม่สามารถที่จะ ลืมกันได้ หรือยังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ เนี่ย ยัง ยังมีการขอโอกาสกันอยู่นะคะ เขาอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้รับโอกาสจากคุณ การพิสูจน์ตัวเอง การแสดงความรักนะคะ ที่เขาคู่ควรที่จะได้รับโอกาสอะ เออ เขา เขาจะต้องทำให้คุณเห็นนะคะ เนี่ย มีการจบการพังกันไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เหมือนยังไม่จบเนาะ เนี่ย เพราะว่า มีคนมารอง สองคนนี้ไว้นะคะ เนี่ย มีคนมา มารับไว้อะ คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ บางคนน่ะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ หรือไปโฟกัสเรื่องการงานนะคะ ไม่มีเวลาให้กับคุณ คุณก็เลยรู้สึก ไม่อยากที่จะเสียใจผิดหวังในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ คุณก็เลย ไม่อยากที่จะสนใจ คุณพยายามที่จะ มองหาโอกาสใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้จบแบบ สมบูรณ์อะ เออ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาด้วยสาเหตุอะไรนะคะ นกมองว่าคุณและเขาจะยังได้กลับมานะ ได้กลับมาซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้ ได้กลับมาสานต่อความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ อืม แนวโน้มเป็นยังไงอีกคะ Page of Pentacles เห็นไหมคะ เขาว่ายังห่วงแหนคุณมาก คุณยังมีผลต่อใจเขามากๆนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ยัง ยังไม่ได้ปล่อยกันไปอะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เออ ฉันปล่อยแล้ว ฉันไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้ว เขายังไม่ปล่อยคุณนะคะ เขายังห่วงแหนคุณนะคะ อืม ก็คือถ้าเขามีอะไรที่จะต้องทำ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการเรียนอะ เขาก็อาจจะทิ้งสิ่งนั้นไว้ก่อน วางสิ่งนั้นไว้ก่อน เพื่อที่จะกลับมา อ่า สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนนะคะ เอ่อ เหมือนเขาจะต้องรีบกลับมา ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความรักครั้งนี้นะ เพราะว่าเขาอาจจะนิ่งเงียบไปนาน หรือเขารู้ว่าคุณก็อาจจะรอเขานานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่มี ความคืบหน้าใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่า เขาไม่อยากห่างจากคุณไปไหนนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป อืม เหมือนเขาได้กลับไปคิดไปทบทวนแล้วนะ คุณอาจจะนิ่งเงียบไปจากเขาอะ แล้วเขาก็เกิดการคิดการทบทวนเกิดขึ้น ในความคิดในความรู้สึกของเขาอะนะคะ ที่ ที่นกเห็นนะ แล้วเขาก็จะแบบ เออ มาทำให้มันดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เขาก็ เขาก็ยังไม่อยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดลอยไปนะคะ เขายังอยากที่จะรักษา คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ หนึ่งดาบเห็นไหม เขาจะกลับมา พิชิตใจคุณ เขาอยากที่จะชนะใจคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนเขาจะมีการพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ ได้รับความรักจากคุณนั่นเองนะคะ อืม มาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมอยากจะบอกชาว ธาตุดินหน่อยนะคะ อืม แปดถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าที่ห่างหายจากคุณไปก็ได้นะคะ หรือความรักของคุณอาจจะมีเรื่องของ ระยะทางระยะห่างนะคะ แปดถ้วย สิบถ้วยเห็นไหม คนที่ห่างหาย คนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่ในตอนนั้น แต่เขากลับ คิดถึงคุณในวันที่คุณถอยห่างจากเขาก็ได้ คนที่เขาไม่เคยที่จะคาดหวังในเรื่องของความรัก เขากลับมาคิดถึงคุณนะคะ เขากลับมารู้หัวใจตัวเองนะคะว่าความรักที่เขาตามหา มันอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยนั่นหมายความว่า คุณและเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็น ความสัมพันธ์ที่จริงจัง เป็นครอบครัวนะคะ เดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แปดไม้นะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ ความรักครั้งนี้ดูสิคะ มันยัง มันยังมีไฟมี passion ต่อกันมากๆนะคะ ก็มองว่า ความรักครั้งนี้เหมือนไฟมันยังไม่ได้ มอดลงหรือว่าดับลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามัน มันไปต่อได้นะคะ ถ้าคุณอยากไปต่อนะ เนี่ย การเยียวยา ความหวัง ความรักครั้งนี้ยัง ยังมีความหวังนะคะ อาจจะเคยเทกันไปก็ได้ ระหว่างคุณและเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณนะ ถ้าเกิดเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ย คุณยังรักยังอยากให้โอกาส มันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะ ขึ้นไพ่สิบถ้วยนะคะ แปดถ้วยอะเป็น เป็นความรู้สึกที่อาจจะเหินห่างกันไปนะคะ ด้วยภารกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีคนอื่น หรือเขาอาจจะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้นะคะ ในบางท่านบางคนก็ห่างกันไปเนาะ เออ หายกันไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะกลับมานะคะ เพราะว่าเขารักคุณนะ คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ มีพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุม คนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่น Strength นะคะ เห็นไหมเนี่ยเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขายังรักคุณนะคะ เขาจะกลับมาตามหาหัวใจของเขา แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นความรักที่อบอุ่นมากๆเลยอะ เขาจะน่ารักกับคุณนะคะ เออ เขาคิดถึงความอ่อนโยน ความใจดีของคุณ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีก็ได้ แต่เป็นความต่างที่เข้ากันได้ เป็นความต่างที่อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันรู้สึกดีมากๆนะคะ มันรู้สึกว่าใช่เนาะ พลังงานชาวราศีสิงห์ขึ้นมาด้วยนะ การกลับมาของเขานะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานของ King of Wands อ่า ไม่ใช่ค่ะ โทษที King of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของความพร้อมนะคะ คนที่มีความรู้สึก เอ่อ มั่นใจมากขึ้นนะคะ ที่จะรัก มั่นใจที่จะดูแลคุณ เอ่อ มั่นใจที่จะแบบ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ เนี่ยเขามีความพร้อมในทุกๆด้าน อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึก หรือเป็น เอ่อ ในเรื่องสถานะของเขา ความมั่นคงของเขาก็ได้นะ นกมองว่าเขาคนนี้มีความพร้อมมากขึ้น เขามีความที่จะแบบ คิดที่อยากจะมีความรักที่มั่นคง อืม นะ คนคนนี้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักลงทุนได้นะ และวันนี้ก็เป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ